เอาละฮะมาถึงท่านที่เกิดวันศุกร์ครับวันแห่งนักคิดศิลปะศิลปินตัวจริงนะฮะคนวันศุกร์ครับเรื่องงานช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของความหงุดหงิดใจใจร้อนตัดสินใจที่ผิดพลาดนี่คือไพ่ราชินีพระจันทร์ครับท่านเป็นคนที่วางแผนเก่งครับแต่ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาและก็อึดอัดบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านเป็นคุณสุภาพบุรุษคุณผู้ชายเนี่ยระวังจะมีเรื่องของกระจุงกระจิงเรื่องของแอบแซบกันในเรื่องงานอันนี้ต้องระมัดระวังนะจ๊ะแต่โดยรวมแล้วครับงานของท่านมีเกณฑ์ครับที่จะมีอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นครับชาววันศุกร์ครับให้ระมัดระวังเรื่องนี้ครับรวมถึงเรื่องของการเงินครับได้เด็กถือดาบการเงินมีปัญหามีอุปสรรคติดติดขัดขัดรายจ่ายไม่พอนะครับกับรายรับรายจ่ายไม่สัมพันธ์กันเลยช่วงนี้งานและเงินของคนวันศุกร์ต้องวางแผนครับเรื่องความรักครับท่านผู้ชมครับเป็นไพ่ดาบอีกแล้วครับเป็น5ดาบรักสามเศร้าไม่ลงตัวติดขัดมีปัญหาขัดแย้งไม่พอใจกันคนโสดก็ความรักก็ไม่ค่อยดีช่วงนี้โสดไปก่อนนะฮะคนมีคู่ความรักก็ไม่โรแมนติกขัดแย้งทะเลาะกันนะฮะเรื่องสุขภาพครับได้ไพ่ดาบอีกแล้วครับได้ไพ่9ดาบครับเครียดนอนไม่หลับไม่สบายเข้าโรงพยาบาลครับคนวันศุกร์ไม่เด่นเลยทั้งเรื่องงานเงินความรักนะครับเรื่องโชคลาภครับได้ King of Cup มีเกณฑ์ครับถือว่าเป็นเรื่องดีในเรื่องร้ายๆของคนวันศุกร์มีเกณฑ์ได้ทรัพย์ซื้อลอตเตอรี่ซื้อกับคนมีอายุมากกว่ามีเกณฑ์ได้ทรัพย์ได้โชคครับเพราะฉะนั้นครับคนวันศุกร์ครับถึงแม้จะมีเรื่องบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจแต่ได้โชคได้เงินมาแบบฟลุกๆครับเลขนำโชคคือหมายเลข0 5 1 7 9ครับ01579ครับและที่สำคัญครับการเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับทำบุญด้วยการช่วยเหลือคนยากไร้ทำบุญโรงพยาบาลปล่อยปลาถวายพระประจำวันเกิดก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้คนวันศุกร์นั้นดวงดีครับช่วงนี้คนวันศุกร์ครับ2สัปดาห์นี้อย่าเพิ่งใจร้อนค่อยๆไปเรียบเรียงเรียงทำใจให้สบายทำจิตให้ว่างทำใจให้สบายทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ดีครับไม่ควรเร่งรีบไม่ควรเร่งรัดตัวเองให้เร็วเกินไปนะครับและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ใน2สัปดาห์นี้ครับอาจารย์โจเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะเลิฟๆจ้าถึงคนที่เกิดวันเสาร์ครับคนวันเสาร์แข็งแกร่งอยู่แล้วครับแต่เรื่องงานในสัปดาห์นี้ความแข็งแกร่งก็อาจจะช่วยคุณได้บ้างนะฮะหรือไม่ได้บ้างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่โดยรวมจากไพ่ครับไพ่ใบนี้คือไพ่4เหรียญความกังวลความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานอุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับคนวันเสาร์ใน2สัปดาห์นี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากครับเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์ใน2สัปดาห์นี้งานจะมีอุปสรรคติดขัดการเรียนก็ไม่ค่อยดีความสุขในการทำงานก็จะหายไปการลงทุนอาจารย์โจขอแนะนำครับใครที่จะขยายกิจการคนวันเสาร์ต้องระมัดระวังครับรวมถึงเรื่องการเงินครับรายจ่ายเยอะมีโอกาสของการทะเลาะกับคนใกล้ตัว และถ้าเกิดท่านใช้รถใช้ถนนครับเป็นดวงของการที่เกิดอุบัติเหตุครับและเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของยวดยานพาหนะครับความรักอันนี้ดีงามครับคนโสดมีคนที่ดีเข้ามาในชีวิตคนมีคู่ความรักหวานชื่นรื่นรมโรแมนติกดีครับงานอาจจะมีอุปสรรคการเงินอาจจะมีเรื่องเครียดแต่ความรักจะมาเยียวยาหัวใจของท่านนะจ๊ะเรื่องของสุขภาพครับช่วงนี้เศร้าเหลือเกินเครียดเหลือเกินอึดอัดเหลือเกินระวังโรคทางใจระวังความซึมเศร้าระวังความเครียดนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีครับและเรื่องโชคลาภครับจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานโปรเจกต์แล้วก็มีเกณฑ์ได้โชคเหมือนกันนะครับแต่โชคนั้นเนี่ยมันอาจจะต้อง delay ไป2สัปดาห์นี้ก่อนนะรอ2สัปดาห์นี้แล้วโชคเรื่องงานเรื่องของการติดต่อเจรจาธุรกิจกำลังจะเข้ามาครับเพราะว่าท่านได้ไพ่ใบนี้ครับ8ไม้เท้านะฮะนี่คือดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ครับไปเสริมดวงกันดีกว่าครับคนวันเสาร์ครับคนวันเสาร์เนี่ยทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มไปขอพรพระพุทธชินราชไปขอพรหลวงปู่ทวดไปขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้คนวันเสาร์นั้นดวงชะตาเข้มแข็งขึ้นครับแล้วก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับเลขนำโชคครับคนวันเสาร์ครับคือหมายเลข7หมายเลข5หมายเลข4หมายเลข3และก็หมายเลข0ครับ และนี่คือดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ใน2สัปดาห์นี้ครับขอให้ท่านโชคดีดวงดีครับผ่านพ้นเรื่องราวที่ไม่ดีได้อย่างแน่นอนครับแล้วคนวันเสาร์จะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ